พี่น้องครับ มาตรฐานถือเป็นหลักเกณฑ์หรือแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อให้กระบวนการผลิตตลอดจนผลิตผลที่ออกมานั้น มีคุณภาพตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ และเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค การเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็เช่นกันครับ ก็จะต้องมีการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงไก่พื้นเมือง เพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรสามารถปฏิบัติและพัฒนาฟาร์มเลี้ยงไก่พื้นเมืองให้ได้มาตรฐาน ซึ่งจะเป็นแรงจูงใจและช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาคุณภาพเนื้อไก่พื้นเมือง ให้มีความปลอดภัย ตรงตามความต้องการของตลาด ในขณะเดียวกันยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดสัตว์ปีกทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้กำหนดมาตรฐานของไก่พื้นเมืองไว้ได้แก่ หนึ่ง มาตรฐานฟาร์มไก่พื้นเมือง หรือ จี เอ พี ไก่พื้นเมือง สอง มาตรฐานฟาร์มไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
คือไก่พื้นเมืองของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยตกเป็นจำเลยของสังคมว่าฟาร์มพวกนี้มีการเลี้ยงแบบปล่อยไม่มีการควบคุมป้องกันโรคใดๆเลยสัตว์ไม่มีการทำวัคซีนต่างๆเนี่ยจนทำอาจจะทำให้เกิดเป็นสาเหตุของการเกิดโรคระบาดในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรคนิวคาสเซิลโรคอะฮิวาหรือแม้แต่โรคไข้หวัดนกได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะยกระดับนะครับมาตรฐานไก่พื้นเมืองของเกษตรกรเนี่ยจากเดิมที่เราเคยเลี้ยงปล่อยแบบไม่มีการควบคุมใดๆเลยนะครับเข้ามาสู่ระบบฟาร์มนะครับเพื่อที่จะพัฒนาจากการเลี้ยงแบบปล่อยหลังบ้านเลี้ยงเป็นรายได้เสริมเนี่ยให้เป็นอาชีพมากขึ้นรวมทั้งกรมปศุสัตว์เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ให้ไก่ประดู่หางดำไก่เหลืองไก่แดงไก่ชีต่างๆเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะครับมีการอัตราการแลกเนื้อมีคุณภาพซากที่ดีขึ้นนะครับจุดอ่อนต่างๆของฟาร์มไก่พื้นเมืองเนี่ยมันก็ถูกจะยกระดับขึ้นเป็นจุดแข็งแล้วต่อไปนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นจุดขายจากการที่เกษตรกรเนี่ยจะสามารถได้รับการรับรองมาตรฐานฟาร์มหรือว่า จี เอ พี เนี่ยเสร็จแล้ว product ของเกษตรกรคือเนื้อไก่ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยครับแทนที่จะขายอยู่ในชุมชนเนี่ยเราสามารถที่จะไปไกลได้มากขึ้นอาจจะยกระดับขึ้นสู่ใน Modern Trade นะครับหรือว่า เข้าไปขยายไปถึงต่างประเทศได้ถ้าเรามีมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยจึงได้ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับโดยความร่วมมือของคนที่สำคัญคือเกษตรกรซึ่งเป็นคนเลี้ยงไก่เองนะครับภาควิชาการเช่นคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวทชนะครับรวมถึงกรมปศุสัตว์นะครับเราก็ได้ทำการระดมความคิดนะครับเพื่อที่จะสร้างเกณฑ์มาตรฐานขึ้นมาซึ่งมาตรฐานไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยอิสระเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะพิเศษกว่ามาตรฐานตัวอื่นนั่นคือเป็นมาตรฐานที่ร่างขึ้นมาจากคนเลี้ยงจริงๆไม่ใช่ว่าเราเราคนที่ไม่เลี้ยงเป็นคนทำนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับทางกรมปศุสัตว์เนี่ยก็ได้นำตัวมาตรฐานที่ผ่านการระดมความเห็นเนี่ยจากเกษตรกรจาก ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายเนี่ยนะครับเสนอไปยังสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติจนใช้เวลาเกือบสองปีนะครับจนทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติจึงได้ประกาศนะครับเป็นมาตรฐานไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยอิสระนะครับลงในราชกิจจานุเบกษาเพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือสำหรับเกษตรกรเนี่ยทำการศึกษาแล้วก็ทำการปรับปรุงฟาร์มนะครับเพื่อที่จะให้มีลักษณะมีคุณสมบัติเข้าในหลักเกณฑ์นะครับมาตรฐานไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยเพื่อที่จะได้รับรอง จี เอ พี ตามนโยบายของรัฐบาลตามนโยบายของกรมปศุสัตว์ต่อไปแล้วก็เกษตรกรก็สามารถที่จะยกระดับการเลี้ยงเข้าสู่ จี เอ พี แล้วก็สามารถที่จะขยายตลาดนะครับเป็นอาชีพที่มั่นคงต่างๆได้มากขึ้นในอนาคตนะครับ
ซึ่งการได้มาตรฐานการเลี้ยงไก่พื้นเมืองที่ดีนั้นไม่ยากเลยครับพี่น้องสำหรับข้อกำหนดการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีของไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยมีดังนี้ครับ หนึ่ง องค์ประกอบฟาร์ม สถานที่ตั้งต้องได้รับการยินยอมจากหน่วยราชการส่วนท้องถิ่น ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและมีแหล่งน้ำสะอาดเพียงพอต่อการเลี้ยงสัตว์ตลอดจนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนจากอันตรายทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ ผังและลักษณะฟาร์ม ขนาดของพื้นที่ฟาร์มต้องเพียงพอเหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพสัตว์ และสิ่งแวดล้อม มีรั้วรอบพื้นที่การเลี้ยง และมีการวางผังฟาร์มที่ดี จัดพื้นที่เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน เช่น บริเวณเลี้ยงสัตว์ เก็บอาหารสัตว์ เก็บอุปกรณ์ทำลายซากสัตว์ รวบรวมขยะและสิ่งปฏิกูล และที่พักอาศัยเป็นต้น โรงเรือน ต้องสร้างด้วยวัสดุที่คงทน แข็งแรง ง่ายต่อการทำความสะอาดและบำรุงรักษา อีกทั้งต้องมีการระบายอากาศที่ดี และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและไก่ สามารถป้องกันนกไม่ให้เข้าสู่บริเวณโรงเรือนได้ และมีพื้นที่เพียงพอให้ไก่สามารถแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติได้ ในกรณีที่ใช้วัสดุรองพื้นภายในโรงเรือน วัสดุที่ใช้ต้องใหม่ สะอาด แห้ง และมีการฆ่าเชื้อก่อนใช้ด้วยนะครับ พื้นที่เลี้ยงปล่อย ต้องมีพื้นที่เลี้ยงปล่อยภายนอกโรงเรือนอย่างเพียงพอ ให้ไก่มีความเป็นอยู่ตามธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดในเรื่องของอาหารสำหรับไก่พื้นเมือง น้ำสำหรับไก่พื้นเมือง การจัดการฟาร์ม ไปฟังกันต่อเลยครับ
ในองค์ประกอบของตัวมาตรฐานฟาร์มที่เกษตรกรที่จะต้องปรับปรุงเพื่อจะให้ผ่านการรับรองนะครับ มันจะแบ่งได้เป็นประมาณประมาณ สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง เป็นฮาร์ดแวร์ เริ่มตั้งแต่ตัวโรงเรือนนะครับที่ตั้งของโรงเรือนเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ห่างจากแหล่งชุมชน หรือว่าแหล่งที่มีอันตรายทางกายภาพ เช่น โรงงานอุตสาหกรรม เคมีบ่อขยะทางชีวภาพ เช่นโรงฆ่าสัตว์ตลาดนัดค้าสัตว์ ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งที่รวมสัตว์จากหลายแหล่ง ซึ่งบางครั้งอาจจะมีสัตว์ที่เป็นโรคมาถ้าเกิดเกษตรกรไปตั้งฟาร์มอยู่ใกล้ๆ พวกนี้ก็มีความเสี่ยงโรงเรือนนะครับ ก็จะต้องมีโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ ไม่ทำอันตรายต่อคนต่อสัตว์นะครับ สามารถป้องกันสัตว์ผ่านน้ำโรคได้นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ป้องกันพวกนกหนูหมาแมวคนจากภายนอกเนี่ยที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ให้เข้าไปในตัวโรงเรือนได้สำหรับในพื้นที่โรงเรือนนะครับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับหนึ่งคือโรงเรือนโรงเรือนที่ให้ไก่อยู่เนี่ยก็ต้องมั่นคงแข็งแรงกันแดดกันฝนได้นะครับกันสัตว์ผ่านน้ำโรคจากข้างนอกไม่เข้าไปในตัวโรงเรือนได้นะครับในพื้นที่โรงเรือนเนี่ยก็ต้องมีความหนาแน่นพอดีให้ไก่อยู่สบายไม่หนาแน่นแออัดกันจนเกินไปนะครับโดยตัวมาตรฐานเนี่ยเราก็กำหนดให้คิดเป็นน้ำหนักที่จับนะครับสิบห้าไม่เกินสิบห้ากิโลกรัมต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรอีกส่วนหนึ่งคือพื้นที่นอกโรงเรือน ที่สามารถเปิดประตูให้ไก่ออกเดินได้นะครับตรงนี้ก็จะมีต้องมีรั้วรอบนะครับแล้วก็พื้นที่โรงเรือนเนี่ยก็ตรงนี้คือจุดจุดขายนะจุดสำคัญที่แตกต่างจากไก่แบบที่เลี้ยงแบบในโรงเรือนก็คือว่าไก่ที่เราเลี้ยงในระบบเลี้ยงปล่อยเนี่ยจะมีความสุขนะในพื้นที่โรงเรือนเขาสามารถจะเดินออกมานะครับ จิกหญ้าอาหารต่างๆหากินคุ้ยเขี่ยพื้นที่เลี้ยงปล่อยเนี่ยก็ต้องอยู่ในมีรั้วรอบนะกันสัตว์ผ่านน้ำโรคเข้าไปได้เช่นกันนะครับแล้วก็กรณีที่มีการเกิดโรคระบาดในพื้นที่นะครับเช่น ทางทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่แจ้งว่าเอ้ยตอนนี้มีเกิดโรคระบาดสัตว์ปีกในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเอาไก่ที่เคยปล่อยอยู่ในพื้นที่เลี้ยงปล่อยเนี่ยเอาเก็บเข้ามาไว้ในโรงเรือนจนกว่าสถานการณ์โรคจะสงบองค์ประกอบที่สองนะครับหลังจากฮาร์ดแวร์ตัวนี้ก็คือ peopleware พูดได้ง่ายคือตัวคนที่เลี้ยงไก่นั่นแหละนะครับเกษตรกรชาวบ้านที่เลี้ยงไก่แหละเกษตรกรเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะผ่านการรับรองมาตรฐานฟาร์มหรือว่า จี เอ พี จากกรมปศุสัตว์ได้เกษตรกรก็ต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีด้านปศุสัตว์นะครับจากกรมปศุสัตว์ก่อนนะครับผ่านการสอบมีใบประกาศแล้วนะครับคนนี้ ถึงจะไปยื่นเรื่องขอรับรองมาตรฐานฟาร์มได้ซึ่งในการอบรมเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้กับเกษตรกรทั้งเรื่องการจัดการโรงเรือนการป้องกันโรคการสุขาภิบาลนะครับการจดบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับคนที่สอบผ่านเนี่ยถึงจะได้ใบประกาศนียบัตรว่าผ่านการฝึกอบรมแล้วก็ถึงจะไปสามารถที่จะไป ยื่นนะครับขอรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีได้นะครับนอกจากมีบุคลากรเนี่ยมีความรู้แล้วตัวเกษตรกรเองนะครับร่าง ร่างกายก็ต้องไม่เป็นโรคติดต่อที่ติดต่อระหว่างระหว่างคนกับสัตว์ไปสู่ผู้บริโภคได้นะครับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ในฟาร์มก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับผ่านการตรวจโรคว่าไม่เป็นโรคติดต่ออันตรายนะเช่นโรควัณโรคโรคเรื้อนโรคเท้าช้างโรคผิวหนังอักเสบในระยะติดต่อหรือว่าเป็นโรคอันตรายต่างๆซึ่งในกระบวนการเลี้ยงที่สัมผัสกับไก่เนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดเชื้อไปให้ไก่แล้วก็ ออกไปสู่ผู้บริโภคได้เรื่องบุคลากรอีกอันหนึ่งนะครับในข้อกำหนดของเกณฑ์มาตรฐานไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยเนี่ยนะครับเราก็กำหนดให้ฟาร์มเนี่ยต้องมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์ม นะครับก็จะเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งนะที่เหมือนกับเป็นที่ปรึกษานะให้กับเกษตรกรนะครับในการที่จะ ให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การรักษาสัตว์ป่วยการให้ยาการยาใช้ยาใช้สารเคมีในฟาร์มนะครับรวมถึงการตรวจโรคการชันสูตรโรคหรือการจัดการปัญหาในฟาร์มกรณีที่เกิดโรคระบาดหรือมีสัตว์ป่วยตายต่างๆในฟาร์มเพื่อที่จะให้โรคสงบแล้วก็ไม่สามารถที่จะแพร่กระจายโรคออกไปได้ส่วนที่สามซอฟต์แวร์ ก็คือไอ้เรื่องการจดบันทึกข้อมูลทั้งหลายนี่แหละครับเกษตรกรเนี่ยจะรู้ไหมว่ารุ่นนี้ขาดทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ใช้อาหารกี่กระสอบไก่ตายกี่ตัวไก่ลงเมื่อไหร่ไก่ป่วยตายกินน้ำกินอาหารเท่าไหร่โปรแกรมวัคซีนยังไงนะครับจนถึงขายไก่เนี่ยมีไก่ขายกี่ตัวทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอยู่ในเรื่องของการจดบันทึกข้อมูลทั้งหมด
สำหรับการจัดการด้านสุขภาพสัตว์ เช่น การใช้ยาและโปรแกรมวัคซีน ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์ม หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มเท่านั้น และต้องมีการป้องกันและฆ่าเชื้อโรค ยานพาหนะ อุปกรณ์ และบุคคลก่อนเข้าออกฟาร์มด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีข้อกำหนดด้านการจัดการขยะมูลฝอย ของเสีย และมูลไก่ ด้วยวิธีการที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้การบันทึกข้อมูลผลการปฏิบัติงานก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการจัดการฟาร์มอีกด้วยครับ
การเก็บบันทึกข้อมูลนะครับก็ต้องเก็บไว้อย่างน้อยสามปีคือหนึ่งรอบของใบรับรองเวลาเกษตรกรมายื่นขอรับรองมาตรฐานฟาร์มเนี่ยใบรับรองก็จะมีอายุสามปีนะครับก็ต้องเก็บไว้ในอย่างน้อยหนึ่งรอบการการรับรองของใบมาตรฐานฟาร์มเราก็ต้องมองหามาตรฐานว่าเอ๊ะไก่เนี้ยไข่เนี้ยมันมาจากฟาร์มที่ได้รับรองมาตรฐานฟาร์มหรือเปล่านะครับถ้าเราได้รับรองมาตรฐานฟาร์มเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราจะได้สินค้าอาหารนะครับที่ปลอดภัยต่อสุขภาพแล้วก็สำหรับตัวเกษตรกรเองนะครับแน่นอนมาตรฐานฟาร์มคือทำอะไรก็ได้ทำทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอุปกรณ์ต่างๆการป้องกันโรคที่หมอพูดถึงเนี่ยนะครับ ทำทุกอย่างไม่ให้เชื้อโรคเข้าฟาร์มพอเชื้อโรคไม่เข้าฟาร์มนะครับเป็นไงครับไก่ก็ไม่ป่วยไก่ก็ไม่ตายพอไก่มันไม่ป่วยไม่ตายเราก็ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้สารเคมีมากขึ้นนะครับมันก็ส่งผลถึงผู้บริโภคก็เห็นว่าเฮ้ยไก่ที่เราเขาซื้อไปกินเนี่ยมันไม่มียาไม่มีสารตกค้างไม่มีเชื้อโรคที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเขาเขาก็เกิดความเชื่อมั่นสิ่งที่เราได้คือเราก็ได้กำไรมากขึ้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเรามี สินค้าปศุสัตว์นะครับที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้มีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนขยายกิจการหรือว่าส่งต่อให้ลูกให้หลานต่อไปได้ในอนาคตครับ
ฟาร์มไก่พื้นเมืองที่พัฒนาระบบผลิตเข้าสู่มาตรฐานฟาร์มนั้น ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้าและการตลาด โดยเฉพาะโมเดิร์นเทรดที่มีความต้องการเนื้อไก่พื้นเมืองคุณภาพสูง ทั้งยังผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมไก่พื้นเมืองอย่างเป็นรูปธรรม ช่วยเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ที่สำคัญยังสามารถรักษาสายพันธุ์ของไก่พื้นเมืองไทยไว้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ พี่น้องครับ ถ้าคิดจะเลี้ยงไก่ต้องเลี้ยงให้ดี มีมาตรฐาน รับรองขายดีมีราคากอบโกยเงินเข้ากระเป๋า สุขกายสบายใจไปเลยล่ะครับ